กลับมาแล้ว
แม่คะหนูได้ข่าวว่ามีเซนวันนี้มาส่งของมาแกะเลยได้ไหมคะ
ค่ะ ของขวัญซิวาเนียนเหรอคะ
ใช่
อาบน้ำทำการบ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ทำกันบ้านไทยเสร็จ
โอ้เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราก็แกะของขวัญได้โอ้เนี่ยดูสิทุกคนมันเป็นกระดาษของขวัญลายซิวาเนียนด้วยอะ
ฝึกทุกวันนะคะ ใช่
วิ
วิ น่ารัก
คืออะไรเอ
เดี๋ยว่ดี
ยเอามาโชว์หน่อยโอ้โหเยอะเลยอะโอ้
บ้านต้นไม้ ยายไหมชวนเล่น เย้
กลับมาแล้ว
แม่คะหนูได้ข่าวว่ามีเซนวันนี้มาส่งของมาแกะเลยได้ไหมคะ
ค่ะ ของขวัญซิวาเนียนเหรอคะ
ใช่
กลับมาจากโรงเรียนต้องทำอะไรก่อนอาบน้ำเคลียร์การบ้านให้เสร็จก่อนถึงจะแกะได้
อาบน้ำ เคลียร์การบ้านเสร็จเลย
อ๋อทำมาจากโรงเรียนเลยเหรอคะก็งั้นก็ไปอาบน้ำค่ะอย่าขี้เกียจไปอาบน้ำก่อนนะคะถึงจะแกะได้ไปเลยไปอาบน้ำก่อนเลยอาบน้ำทำการบ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ทำการบ้านไทยเสร็จ
โอ้เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราก็แกะของขวัญได้โอ้เนี่ยดูสิทุกคนมันเป็นกระดาษของขวัญลายซิวาเนียนด้วยอะ
ฝึกทุกวันนะคะ ใช่
นี่ ซิวาเนียนเขียนว่าอะไรคะ
ส่วนนี้
นี่ทำอย่างนี้ลูกเราจะเก็บกระดาษเอาไว้ด้วยเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า
ตัวกระดาษมันน่ารักมากเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะกระดาษน่ารักมากเลย
แล้วก็พี่เอ็มก็จะเอาไปทำประดิษฐ์เหมือนกัน
ใช่
ไปก่อน
นี่นะคะอันนี้ของรักของหวงของแม่นะคะแม่เก็บเอาไว้ นี่
วิ น่ารัก
คืออะไรเอ
เดี๋ยว่ดี
ยเอามาโชว์หน่อยโอ้โหเยอะเลยอะ นี่สิ่งที่เราได้นะคะตัวนี้เราได้ตัว Cotton Tail Rabbit Baby Rabbit ก็คือกระต่ายนี่ไง
อัน นี้ก็เป็น Cottontail
ไม่ใช่ตัวนี้คือ Grey Cat เจ้าตัวเหมียวสีเทา Grey Cat Baby นะคะแล้วก็อันนี้คือ
Grey cat Grey cat baby
Hamster Baby เจ้าหนูแฮมสเตอร์แล้วก็อะไรอีกเนี่ย Walnut Squirrel Baby นะคะตัวสุดท้ายเป็นอะไรเนี่ย
Hamster baby สอง
Marshmallow Mouse Baby
ไม่รู้
Baby ซึ่งทุกตัวเนี่ยเป็น Baby หมดเลย Baby Baby หมดเลย
ว่าตัวเล็กไง
ต่อไปเรามาแกะกล่องใหญ่กัน
มา กล่องใหญ่น่าจะเป็นบ้านนะ
โอ้
บ้านต้นไม้
นี
ข้างในก็เป็นอย่างนี้เล่ยนะคะเดี๋ยวเราก็ลองมาแกะกันอันนี้ก็เป็นเต็นท์นะคะแต่ไม่รู้
นี่ เหมือนแคมปิ้งอะค่ะ
อาหารข้าวโพดแล้วก็
พวกเตานะคะน่าจะเป็นตะแกรงเตาฟักทอง
อันนี้ก็เป็นถ่านนะคะ
เอายังมีตุ๊กตามาให้อีกนะคะนี่มีตุ๊กตาในเซ็ตมาให้อีกอ่ะ
นี่
อู้หู
อันนี้ข้างในก็เป็นอย่างนี้
ว้า วประกอบ
แล้วก็ต้องแต่ว่าอย่างแรกเราโชว์ด้านหน้าก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องประกอบด้านหน้าต่อข้างบนนะคะ
ถ้าตอบไม่ถูกนะคะเราก็ดูรูปจากที่กล่องได้นะคะ
นี่ไงได้แล้ว
ใช่ป่ะนี่โอ้โหน่ารักสุดๆไปเลยอันนี้เหรอคะ
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเหมือนที่นั่งอะค่ะที่นั่งขอนไม้อะเดี๋ยวแม่ดูก่อนใช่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 
นั่นไง นี่ไง
ใช่นี่ขี่
มันไว้สไลด์
อ๋อขี่สไลเดอร์ลงมาอันนี้นะนี่แล้วก็ให้เจ้าตุ๊กตาตัวนี้ นี่1 2 3ไปไหม
ทุกคนคะนี่สวิงเราก็สามารถหมุนได้นะว่าจะเอาระดับไหนก็จะเป็นที่นั่งแกว่งไปมาเดี๋ยวจะทำแบบนี้
บ้านต้นไม้ก็ได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้มีแคมปิ้งด้วยทำอาหารกันอยู่เหรอคะเนี่ย ว้าวโอ้ยปลาเหรอคะ
หนีบได้จริงด้วย
หนีบได้จริงๆใส่จานแล้วก็
ขวดซอส
ขวดซอสจิ๋วมีน้อง
โอเคทำละคร
ทำอะไรกันอยู่เนี่ยโอ้ย <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษเฮ้ยพอดีสะดุดไม้ฟืนน่ะโหนี่มีเตาย่างด้วยเหรอ
โอ้ยขอโทษ ไม่เป็นไร ใช่ฉันมีเตาย่าง
อาหารเพียบเลยอะ
เอาไหม
ฉันขอเอายืมไอเนี่ยยืมที่ไอสไลเดอร์ตรงนี้เนี่ยมันคือสไลเดอร์ชิงช้าขอมาทำเป็นโต๊ะอาหารก่อนนะ เธอให้ฉันอันนึงเหรอ
ใช่
โอเคมีข้าวโพดกับปลาย่างใช่ไหมคะ
นี่ ใช่ฉันอยากกินข้าวโพด กับปลาโอเคฉันเอาให้เลย
ยีราฟใส่จาน
นำนำนำอร่อยมากด้วยดี
ฉันขอไปสำรวจความเรียบร้อยในเต็นท์ก่อนได้ป่ะ
ได้ได้
นี่
เดี๋ยวเรามาช่วยเปิดกันเถอะได้ได้ นี่ไง ว้าว สวยจังเลยนี่ไงฉันบอกแล้วว่ามันเรียบร้อยดีงั้นเราไปหาลิซซี่กันไหมโอเคโอ้ย
อู้สนุกจังเลย นี
มีบันไดบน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 
่สนุกจังเลยโหข้างในบ้านต้นไม้ก็มีบันไดที่สำหรับจะให้ปีนขึ้นไปด้วยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวฉันจะปีนกับเขาเลย
ใช่ปีนขึ้นไปตึ๊ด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 
โอ้ฉันโอ้ฉัน โอ้ยติดหัวก็
ปีน
ขึ้นนะ
โอ้ยแล้วก็ปีนขึ้นไปได
มาเรีย มาเรีย
้
มาเรียเธอ
มาริยาเธอยืนอยู่ตรงนั้น
จะไปหาลิซซี่กับฉันไหม
อ่ะปีนขึ้นไปอีกปีน
เอ้ยชะเอ้ยชะ
โอ้โหจนมาถึงข้างบนเลยนะคะเนี่ยพวกเรา3 คน
มาเรีย ลิซซี่อยู่นี่เหรอใช่แล้วลิซซี่อยู่นี่เองลิซซี่เธอเล่นชิงช้าเก่งจังเลยแต่ว่าทำไมถึงเธอใส่ชุดสีชมพูล่ะวันนี้ฉันไม่มีอะไรใส่ แล้วเธอจะไปหามารีไหมมาเรียได้โอเคเดี๋ยวฉันลงจากสวิงก่อนนะ
มันหมุนได้ด้วยนะมันลดระดับอย่างนี้
เดี๋ยวฉันจะอยู่กับเธอไปข้างล่างก่อนนะ
นี่ปรับระดับลงได้นะคะหมุนลงมาหมุนลงมาเต้นโอ้ยโอ้ยระวังฉันจะหล่นฉันจะหล่นโอ้ย
โอเค
ความหน้าเลยอ่ะ
อ้าวพวกเธอไม่ลงมาเหรออ้าวก็พวกเราไปไม่ได้เธอก็หมุนชิงช้าขึ้นไปสิ เดี๋ยวฉันหมุนให้นะ
โอ้ เดี๋ยว เอาไหมเอาไหมเธอขึ้นไปหมุนตรงนู้นเลยเหรอเอาเธอขึ้นไปหมุนเลย
แล้วก็
เธอเทพมากเลยอ่ะพวกเราขึ้นชิงช้า
กัน
อัดกันไปเลย
โอเค
ไหวไหม เฮ้ยเฮ้ยหล่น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 เอ๊ะ เธอฉันว่าเธอไม่ใช่แมวฉันว่าเธอน่าจะเป็นลิง
โอเคเธอมาได้แล้วอ่ะเดี๋ยวฉันช่วยนะ
อ๋อ
โอเคมาเล่นแคมป์กันว่าแต่พวกนายไม่ไปเล่นสไลเดอร์เหรอ อ๋อเดี๋ยวพึ่งก่อนอะมากินข้าวกันก่อนไหมโอเคมากินกันใส่ซอสใครอยากใส่ซอสไหม
โอเคเราไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าเฮ้ยนั่นพวกนั้นพวกเจ้าสี่คนนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่นะส่องทางไกลดูสิกินอาหารกันอยู่นี่เองเฮ้ยพวกเธอ
งำ งำ งำ
ยูฮู
อะไร เอ๊ะใครอ่ะอ๋อเมดี้นี่เองเมดี้กำลังส่องทักใครอยู่
นี่ โอเคละฉันเห็นแล้วว่าเป็นพวกเธอฉันเอาออกก่อนมาเล่นสไลเดอร์กันไหมสไลเดอร์
ได้
เอาละฉันจะเป็นคนเล่นสไลเดอร์ก่อนนะ น่ารักมากเลยนะคะสำหรับเซต Adventure Tree House Gift Set Camping Edition เป็นบ้านต้นไม้ผจญภัย พร้อมเต็นท์เตาปิ้งย่างให้ด้วยนะคะ แต่ไม่ได้มีแค่บ้านต้นไม้อย่างเดียวนะคะ สามารถเลือกช็อปได้หลากหลายแบบ มีทั้งบ้านหลังเล็ก บ้านหลังใหญ่ บ้านตากอากาศ โรงเรียนอนุบาล ในเซ็ตจะมีทั้งตุ๊กตาและเฟอร์นิเจอร์พร้อมเล่นเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee ร้านคิดแอนขาย รายละเอียดต่างๆ จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่เมย์ขอไปเล่นก่อนนะคะ
อยากเล่นไม่ไหวแล้วหรอ
ชอบ
โอเค งั้น บ๊ายบาย